สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคน สวัสดีพี่น้องทั้งฝั่งเมืองไทยและก็พี่น้องฝั่งต่างประเทศทุกท่านเด้อจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้แน่นได้ตำแตงปลาแซลมอนมาสู่พี่สู่น้องกินนะจ้ะพี่น้องจ้าส่วนผักกันบักหลายๆคือเก่าจ้ะยกสวนบักใหญ่ๆของแน่นะจ้ะมีหยังแหน่มีถั่วฝักยาวน้อยนะจ้ะแตงกวาอันนี้ ต้นหอมจ้ะพี่น้องแล้วก็สะระแหน่บรอกโคลีมีมะเขืออยู่หน่วยหนึ่งพี่น้องอันนี้แรดิชผักช่อยผักกาด ส่วนอันนี้ก็ อิหยังเกาะ ผักชีจ้ะ <laughs> ลืมลืมขออภัยจ้ะพี่น้องจ้าขออภัยอันนี้ก็เป็นผัดหมี่ที่เหลือจากกินราดหน้าเมื่อวานจ้ะพี่น้องมันบ่เบิดแน่นก็เลยเอามากินกับตำแตงซ้ำปลาแซลมอนจ้ะมามาพี่น้องสุภสุคนมาลงมือกินกันเลยนะจ๊ะเดี๋ยวเอาหลายเนาะมา ก่อนอื่นจะขอซดน้ำก่อนจ้ะ ว้าว จัดจ้าน แซลมอนจ้ะ อืม อืม คำแรกก็แซ่บเลยจ้ะพี่น้อง อืม นัวนัวน้ำปลาแดกอีกจ้ะพี่น้อง น้ำปลาแดกอัน ตำบักหุ่งเบิดเลยจ้ะสิสั่งของจ้ะอาทิตย์หน้าอีหลีเลยจ้ะ อืม กินบ่ปากบ่เว้าเลยจ้ะพี่น้องแน่นหิวหิวจ้ะ มาเด้อจ้ะมาเด้อมาโสยตำแตงน้ำแน่นจ้ะ อืม อากาศเริ่มดีพี่น้องจ้ามื้อนี้ ออกไปซื้อของไปซื้อผักซื้อหญ้า แดดดีดีจ้ะ อย่าถือสากันเด้อจ้ะพี่น้องความหิว <laughs> ความหิวกลบเกลื่อนความเงียบ อืม อืม แนนเปิดประตูหลังบ้านจ้ะ แมลงวันเข้า หน้าร้อนมาโลด เอ้อหน้าร้อนว่าว่าแต่แดดนั่น มาโลดจ้ะแมงวัน <laughs> คนเฮ็ดงานเขาเจ้าเลิกแล้วจ้ะแนนก็เลยเข้าครัวก็เลยเปิดอันประตู หน่วยสุดท้ายจนเม็ดดำ <laughs> หมักแตงสองเอ่อหมักเขือสองกิโลเนี่ยนะจ๊ะ คลิปนี้ไปก่อนจ้าพี่น้องจ้าไว้เจอคลิปหน้าสวัสดีจ้า บ๊ายบาย